สวัสดีจ้า มื้อนี้เราสิพาไปเตรียมวัตถุดิบ มีไผรู้แหน่บ่น้อว่าเมนูนี้คืออิหยัง คอมเมนต์ได้เลยจ้า อยู่บ้านนอก ตื่นเช้ามาก็ต้องนึ่งข้าวเป่าไฟ เตรียมแนวอยู่แนวกินไว้ท่ากินงายจ้า เช้านี้บรรยากาศดี มื้อนี้ตาอี๋เอาบักเขือมาจี่ จี่ไว้ท่าเฮ็ดหยัง จี่ไว้ท่าซุปจ้า มีผู้ใดเคยกินเมนูนี้บ่น้อเขือก็เป็นบักเขืออยู่สวนเราเองเด้อจ้า
บัก
ปลูกเอง รดน้ำเอง เก็บเอง แล้วก็กินเองจ้าเราก็ต้องไปจี่บักพริกจ้า
ก่อนอื่น
บักพริกเราก็เก็บอยู่สวนเราเองเด้อจ้า
ผู้ใด
มักเผ็ดหลายก็เลือกหน่วยแดงๆใส่ ผู้ใดบ่มักเผ็ดหลายเอาเลือกหน่วยเขียวๆเด้อจ้า มันก็สิได้ลดความเผ็ดลงเนาะ มื้อนี้เราก็สิใส่พริกนิดหน่อย
เนาะ
เพราะว่าอีพ่อเฒ่าแล้วกินเผ็ดหลายก็บ่ได้ก็สิแสบท้อง บ่คือวัยรุ่นจั่งเราเนาะ โอ้ เผาเสร็จแล้วหน้าตาก็ออกมาเป็นตาแซ่บอยู่เด้ก่อนที่เราสิเอาไปตำต้องปอกเปลือกแล้วก็ล้างออกให้ดีๆเลยเด้อจ้า
ก่อน
ผู้ใดที่บ่เคยกิน ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า บักเขือเผาสิหวานกว่าบักเขือต้มเด้อจ้า ผู้ใดที่บ่เคยเฮ็ด ลองไปเฮ็ดวิธีนี้เบิ่งเด้อจ้า รับรองว่าติดใจแน่นอน แซ่บอีหลี บักเขือหวานบักคักเลย เรียบร้อยเทิงบักเขือบักพริก เมนูนี้ให้อีพ่อเราไปเฮ็ด ส่วนเราติ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า